ถ้าอย่างเช่นการขึ้นไปบนหลังรถบรรทุกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องขึ้น นะมันวางแผนไม่ได้นะมันยังไงมันก็ต้องขึ้นไปบนหลังรถบรรทุกก็ต้องให้คนที่เขา มีสติสตังค์ดีๆหน่อยอะนะหรือว่าต้องบอกเขาว่าให้เขาระมัดระวังตัวเองดีๆนะดูแลตัวเองอยู่ขณะที่อยู่บนหลังรถบรรทุกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของการขึ้นไปคลุมผ้าใบไปรัดชิงไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าความสูงตั้งแต่2เมตรขึ้นไปเนี่ยถ้ามีการใช้บันไดร่วมด้วยหรือว่าต้องขึ้นไปเหยียบบนชิ้นงานที่มันมีความสูง อันเนี้ยเราก็มีมาตรการให้เขาใช้บันไดนะให้เขาใช้บันไดนะแล้วก็ให้หาจุดที่เราจะต้องมีจุดเกาะเกี่ยวให้ได้เหมือนของทาง SSP ที่ผมเห็นเขาไปทำ จุดที่เขาเอาไว้รัดชิงของเอาไว้คลุมผ้าใบอยู่ตรงบริเวณ S6 หรือบริเวณ S6 นะครับตรงนั้นเวลาเขาขึ้นไปคลุมของเวลาเขาใส่เข็มขัดนิรภัยขึ้นไปแล้วก็ทำลายๆไว้เกาะเกี่ยวนะครับของท่านอื่นก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่เฉพาะ SSP นะยกตัวอย่างให้ดู SSP เฉยๆนะของท่านอื่นถ้าจะมีการขึ้นไป รัดชิงหรือว่าไปคลุมผ้าใบอะไรสักอย่างลักษณะเนี้ยลักษณะเดียวกันเนี่ยก็พิจารณาเลยเอาเข็มขัดนิรภัยขึ้นไปก่อนนะครับส่วนจุดเกาะเกี่ยวเนี่ยเราดูตามความเหมาะสมเราอาจจะเกาะกับ พื้นที่บริเวณใกล้เคียงหรืออาจจะทำลายๆขึ้นมาสักเส้นหนึ่งนะครับจะเป็นลายๆแนวดิ่งหรือว่าลายๆแนวระนาบก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะ